บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็เด็กๆสี่คนทำไมนอนเอ้งเม้งอย่างนี้ <laughs> เด็กๆยืนเองไม่ได้นะคะ แล้วป้านุชก็ไม่ได้แกะตัวฐานค้ำแบบฐานยืนมาด้วย อืม น้องๆมาหาป้านุชด้วยอาการจอยหักนะคะ หักทุกตัวทุกหน้าเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน งานค่ายนี้โหเมื่อวานป่วยไม่ไหวจริงๆนะคะ ขออนุญาตส่งงานเลทไปหนึ่งวัน งานของค่ายนี้นะคะ จะบอกเลยว่า <laughs> จอยเปราะมาก ถ้าบ้านไหนอยากจะหาเด็กค่ายนี้มาเล่นนะคะ ต้องทำใจยอมรับในจุดนี้ก่อนเนาะ แล้วก็อาจจะต้องเสียสตุ้งสตังค์เพิ่มในเรื่องของการเปลี่ยนจอยให้เขานะคะ มาเรามาดูงานกัน เดี๋ยวนะปรับอ่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ จอยจะหักนะคะ คือจอยคอเปราะ เปราะแบบเปราะมากมาก <laughs> นะหักทุกหน้า หักทุกตัว หักทุก part กันเลยทีเดียว อ๋อ เหมือนไม่ใช่มือถือตัวเองใช่ไหม <laughs> โอเคเนาะ เนี่ย ก็คือหักนะคะ จอยหักทุกหน้าเลย มาด้วยการ ร้าวก่อนนะคะ อาการแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือร้าว จากนั้นก็คือหักนะคะ ไม่สามารถเล่นได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพยุง พยุงส่วนหัวกับตัวเนี่ยให้อยู่ด้วยกันได้นะคะ เนี่ยหัก หักทุกอัน ไม่มีอันไหนไม่หัก <laughs> โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแก้ไขด้วยการเปลี่ยนจอยใหม่นะคะ ดูคนนี้ก่อนดีกว่า เปลี่ยนจอยใหม่ก็จะใช้จอยของดอยนะคะ ค่ายเนนรอยหรือเนนโดรอยเนี่ยมาแทน ก็คืออ่ารอบนี้จะใช้วิธีการใส่ไว้ที่ body แล้วก็เปลี่ยนหัวหรือหน้าแทนไม่ใส่ไว้ทุกๆหน้านะคะ เพราะว่าจะเปลืองจอยเปล่าๆยังไงเด็กๆก็จะเล่นกับกับตัวนี้อย่างเดียวเสมอนะคะ จอยก็มีการ modify นิดหน่อยนะคะ เพราะว่างานข้ามค่ายไม่ใช่งานค่ายเดียวกัน ก็จะมีการเจียจอยนิดหน่อย แล้วก็ทำให้แน่นกับ body เล็กน้อยนะคะ จอยที่อยู่กับ body จะดึงออกยากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ให้ดึงจอยออกเนาะ เปลี่ยนหัวได้เดี๋ยวป้านุชเปลี่ยนให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานทีละตัวก่อน นี่ก็คือแน่นนะคะ แน่นนะ ทำไมป้านุชต้องจับตรงพุงน้อง เพราะว่าตรงช่วงเอวจะมีในส่วนของข้อต่ออยู่นะคะ ถ้าจับตรงนี้เขย่าเอวจะหลุดได้นะ ก็ต้องจับช่วงนี้ โอเค เนี่ยค่ะ วิธีการดึงก็จับ body น้องให้แน่นๆหน่อย แล้วก็ดึงออกตรงๆอย่างนี้ อย่างแงกงนเงนแล้วดึงนะคะ ให้ดึงออกตรงๆสวมก็สวมลงไปตรงๆ ดึงก็ดึงออกไปตรงๆทั้งหัวแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ก้มหน้าได้เงยหน้าได้นะ อ่า โอเค มาในส่วนของเด็กคนนี้ เด็กคนนี้รู้สึกจะมี part หน้านี้ ที่ที่จะเอามา test ให้ดูนะคะ เอามาเปลี่ยนให้ดู ก็เหมือนกันนะคะ อ่า แน่น จ๊อยด๋อย มีการ อ่า custom จอยเล็กน้อย ก้มเงยได้ตามที่เขาเงยได้ไม่เยอะ เพราะว่าติดผมข้างหลังแล้วนะคะ ก้มได้ไม่เยอะ เพราะติด อ่า เปียจุกข้างหน้า เขาเรียกนั้น twin tail ข้างหน้านะ โอเค ดึงก็ อ่า จับ body ให้แน่นๆ ดึงตรงๆแบบนี้นะคะ วิธีจะเปลี่ยน เปลี่ยนจอ เอ้ย เอ้ย เปลี่ยนหน้าเล่นนะคะ ก็ดึงหัวออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยน part หน้าแบบนี้ ค่อยๆทำนะคะ อย่ารีบเนาะ เด็กๆยังไม่มีความมันหรือว่าไม่มีความฉ่ำแฉะอะไรเลยนะคะ ป้านุชเลยไม่ได้จับอาบน้ำแบบอาบกับซันไลท์เนาะ เพราะว่า อืม ไม่อยากให้สารเคลือบของเขาเนี่ยค่ะ เคลือบความ ความด้านเอาไว้ ไม่อยากให้มันถูก ถูกน้ำยาทำให้ ให้หม่นไปนะคะ ก็ถ้าเด็กๆยังไม่ได้มันไม่ได้ฉ่ำก็แค่ ทำความสะอาดเช็ดๆเบื้องต้นให้แค่นั้นเอง ไม่ได้จับอาบน้ำลงน้ำนะคะ อ่า เห็นไหมคะ น่ารักเรียบร้อย น้องจะยืนเองไม่ได้เพราะว่าเท้าเล็กกระจูหลี <laughs> เล็กกระจิตลิดใช่ไหม มนุษย์ชอบเรียกกระจูหลี เท้าเล็กมากๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะทรงตัวยืนเองไม่ได้ก็เลย อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากลับให้ก่อนเนี่ย จับตรงๆ จับ body ให้แน่นนะคะ แล้วก็ดึงออกตรงๆแบบนี้นะ อย่าเขย่า อย่าขยับนะคะ เพราะว่าจอยอาจจะหักคาอีกได้ อ่า เปลี่ยนหน้าเดิมให้ก่อนนะ ใส่หน้าเดิมไปก่อน เนี่ยค่ะ ใส่ก็ใส่ลงไปตรงๆแบบนี้ อ่ะ มาดูตัวสุดท้ายกัน คนที่สี่นะคะ เด็กคนที่สี่ก็แน่นดีนะ เหมือนกันนะคะ ก้มเงยได้แค่ แค่ระยะความฟรีของเขาก็จะติดคอติดผมอะไรก็ว่ากันไป กด body ให้แน่นแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ตรงๆ เหมือนเดิมเลย part หน้าด้านข้างอะนะคะ ก็จะเปื้อนในส่วนของผม สีของผมป้านุชก็เช็ดออกให้เล็กน้อยแล้วนะคะ ไม่ได้จับอาบน้ำเหมือนกันอย่างที่บอกอ่ะเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปตรงๆ ก้มหน้าได้เงยหน้าได้นะคะ น่ารักนะเด็กๆค่ายนี้แต่ยืนเองไม่ได้ แล้วก็จ๊อยเปราะนะคะ เหมาะสำหรับการวางเด็กๆโชว์ในตู้เท่านั้น ไม่เหมาะกับการที่จะต้องพาออกไป เที่ยวเล่นหรือว่าหรือว่า ผจญภัยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็คือ งานค่อนข้างเปราะยังไม่รู้เลยว่าชิ้นส่วนของเอวหรือว่าขาจะหักเมื่อไหร่ <laughs> ใช่ไหม เป็นเด็กๆที่อ่อนแอต้องการความทนุถนอมจากพวกเรานะคะ จากมิมิปาปาที่ซื้อน้องมารับน้องเข้าบ้านมานะคะ ก็สายตั้งโชว์หรือว่า <laughs> หรือว่าวางโชว์เด็กๆไว้ในตู้นะคะ ก็โอเค ความน่ารักสดใสนี้ฟุ้งกระจายมากๆนะคะ ให้เต็มร้อยเลย ยกเว้นว่าอ่อนแอไปหน่อย <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่คนนี้พร้อมส่งกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้านุชดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ